สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะทำข้าวเหนียวลำไยนะเจ้า สูตรของแม่เนาะ อันนี้ลำไยเฮาแกะเมล็ดแล้วก็ฟรีซไว้นะเจ้า พอจะทำข้าวเหนียวลำไยก็เอาออกมานะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักทั้งหมดเนาะ ไปหน้าเตากันเลย ตั้งกระทะใส่กะทิลงไปนะเจ้า ใส่น้ำใบเตยลงไปหื้อน้อยเนาะ คั้นเรียบร้อยนะเจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายเนาะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลาย แล้วก็ตักใส่ภาชนะไว้เลยนะเจ้า เพราะว่าอันนี้เฮาจะเอาไว้เป๋นน้ำกะทิไว้ราดข้าวเหนียวนะเจ้า มาดูในส่วนข้าวเหนียวมูนนะเจ้า ใส่กะทิลงไปนะเจ้า ตามด้วยน้ำตาลปี๊บเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว ทรายแดงก็ได้นะเจ้า มาเคี่ยวจนน้ำตาลละลายนะเจ้า ส่วนผสมแหมอย่างนึ่งก็น้ำใบเตยนะเจ้า อันนี้คั้นเรียบร้อยเนาะ มันจะทำให้มีกลิ่นหอมนะเจ้า แล้วก็สีสันสดใสนะ สีเขียวอ่อนๆ นะเจ้า มาถึงก๋านมูนข้าวเหนียวก็ ข้าวเหนียวนึ่งสุกก็ลงไปมูนนะเจ้า คือลงไปกวนนั่นแหละเจ้า สูตรของแม่ข้าวเหนียวไม่บานนะเจ้า เรียงเม็ดอย่างดีเลยนะเจ้า สูตรของแม่เนาะ มูนข้าวเหนียวได้ที่แล้วก็ใส่ลำไยลงไปนะเจ้า ลำไยถ้าเฮาฟรีซแข็งแล้วออกมาก็คล้ายๆ ลำไยสดนะเจ้า รสชาติบ่เปลี่ยนนะเจ้า มากวนจนลำไยสุกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตักใส่ภาชนะได้เลยนะเจ้า เวลากิ๋นก็ตักข้าวเหนียวใส่ถ้วยก็ราดน้ำกะทิหื้อน้อย ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อย ข้าวเหนียวมูนลำไยน้ำกะทิเจ้า